สุดยอดแผนที่บอกถูก <laughs> เรียบร้อยครับผมโอ้โหแล้วอะไร บีวาร์ปเอ้ยเอ้ยโอ้โหจับข้าเหรอเดี๋ยวเจอลูกพี่มาบับโอ้โหเป็นไงอะลูกเตะฟรีคิก โอ้โหกระแทกแล้วกระแทกแล้วโอ้โหลงร่ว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 งไปแล้วไปแล้วไหลไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ไปละลาก่อนอ้าวมันว้ามานี่เลยเหรอ <laughs> ถึงกับว้ามานี่เลยเหรอโอเค เราได้สารต่อครับผมความมันโอ้ยถ้ามาจากตรงนี้นะผมไหลลงท่อมาแล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บนี่มาสู่ห้องเจฟช็อปครับผม เราไม่ต้องเจอกับกัมเบอร์ด้วยวะทุกคนว้าว ไม่ว่าจะผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่เอ้ยนี่มันมีสกีดได้ตลอดนะเนี่ยไม่ว่าจะผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ได้ผมสิ่งที่เรานั้นโคตรเหนื่อยเลยก็คือ กัมเบอร์ใช่ไหม สำหรับพี่นี่คือกัมเบอร์เลยโอเคแล้วก็ตังเยอะเหลือเกินอ่ะ อ่าฮะนี่ไงแล้วมีอะไรอีกโคมไฟเอาไปช่วยได้นี่ฟึบจริงๆต้องเอาไม้กางเขนด้วยนะไม้กางเขนไปจับใครวะจับแอมบูธไงมันไส้ไปเถอะ ไปเพื่อน bye bye see you again bye bye เจฟ โอ้นี่เป็นการสานต่อเลยฮะถ้าใครไม่อยากเจอกัมเบอร์ครับผมไหลลงท่อมาไหลจากหลังสวนลงท่อมาเฟี้ยงไป อย่าบอกนะโถ่เอ้ยหาจนแสงขึ้น หาโคตรนาน <laughs> ไม่ได้กลับมาเดอะไมล์นานไม่ก็ชินแต่รู้สึกว่านะพี่ว่านะ ถ้าให้ไปเจอกัมเบอร์พี่ว่ามันตรงนี้ดีกว่าสำหรับพี่อะ ไปเว้ย อย่านานสิลัสซี่ ถ้าให้พี่ไปเจอกัมเบอร์พี่มาหลังสวนดีกว่า เออจริงๆ <laughs> คือหลังสวนดีกว่ามั้งไม่รู้ดิแล้วแต่คนชอบมั้งโอเคทุกคนพี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าห้องถูกหรือห้องผิดนะเพราะว่าพี่มีเก็บทิศมาด้วยเว้ยวู้ โอเคเก็บของ เอาล่ะโคมไฟก็ใช้ได้ดีมากโคตรสว่างในเหมืองทุกคน สุดจริง ไปเว้ยเดี๋ยวก่อน เราต้องดูเขาบอกว่ายังไงข้างบนเหรอ ไม่ต้องห่วงมีเข็มทิศก็ไม่ต้องห่วง ห้องไหนห้องจริงล่ะเพื่อนไม่ได้จำมา ห้องนี้โธ่ โธ่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะห้องนี้โอ้โหโคตรดีเอาเก็บทิศมาด้วยทุกคน ตรงไหนทางอื่นตัวไม่ต้องแวะ แวะทางเดียว ทางนู้นเหรอ เมื่อกี้เหมือนใครจะมา ไม่ใช่มาตอนตูเดินนะ ตูเดินไปแล้วมาไม่นับนะ162 เฮ้ยอะไรวะเนี่ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเอาจริงๆนะอันนี้สถานที่ใหม่ พี่บอกเลยว่ามันคือสถานที่ใหม่ฮะ เมื่อก่อนไม่มีดิหรือว่าเราไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอใช่ว่าจะไม่มี เนี่ยมันเป็นบ่อลงไปเลยอ่ะทุกคน สกีต กิกเกอร์ ไม่ได้เจอกันนานพวกเกห้าวหาญขึ้นเยอะนะ มันอยู่ไหนวะ ส่องให้แต่ตาเล่น มาอีกแล้วรัสซี่ นี่เราทะลุมาเลยนะฮะ เดินชิลแบบ easy easy <laughs> เกินโอ้โห ก้าวไฟแช็กมาแทนที่ไฟฉายฉัน กล้ามาก166ฟึบ167จริงๆอย่างที่บอกใช้เข็มทิศก็พอไม่ต้องนับ <laughs> เป็นไงอะไม่ต้องกลัวดูบหลอกโธ ใครมาปะวะ จะมาก็รีบมา ชึบ รู้งี้น่าจะเอาไม้กางเขนมาจับไอ้นั่นวะแอมบูธอะ ไม่ต้องกลัวหลง บอกแล้วไม่ต้องกลัวหลง โคตรจะดี อ้าวห้องลูกพี่ดูนี่ เฮ้ออย่าเดินอย่างนั้นดิ อะไรวะเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาไอ้นี่ออกอาการมั่วแล้ว ทุกคนดูมันดิ ยังไม่มีใครเขาไม่ทำอะไรมันเลยเด้อเว้ย เอา ฟิกเกอร์มันผิดทางตูโยนไปทางนู้นอยู่ดีๆมาข้างทางนี้คืออะไรวะ เอา ฟิกเกอร์เล่นตูแล้วไง <laughs> ทุกคนฟิกเกอร์เล่นตูแล้วไง ดูว่าฟิกเกอร์เป็นมั่วนะเนี่ย เดินมั่วชิบเป่งเลยว่ะ ดูโยนทางนู้นก็ไปทางนู้นสิมาทางนี้ทำไมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยฟิกเกอร์เฮ้ยเนี่ยทุกคนเราเจอฟิกเกอร์แค่ครั้งเดียวด้วยนะ ปกติเราจะต้องเจอฟิกเกอร์2ครั้งใช่ไหม เจอครั้งเดียวแล้วอะไรเนี่ย เป็นอะไรเป็นอะไรเหรอไอ้กิ๊กเกอร์น่ารำคาญ น่ารำคาญเฮ้ยฝั่งนู้นโอ้โห ทุกคนดูพกกันไกลมาพอดีเลย เพื่ออะไรเนี่ย โอ้โหยาวิตามินโอ้โหยาวิตามินที่รักโอ้โหยาก็มาเดี๋ยวนะตูไม่รู้จะเอาอะไรออกเลยตอนเนี้ยโอ้โหไอ้นี่ก่อนเลยตะเกียงออกก่อนตะเกียงไม่จำเป็น เอานี่เอากรรไกรออกมาก่อนฟึบฟึบ เอากรรไกรออกมา ตัดก่อน <laughs> ก่อนจะถึงห้องซิก โอ้โหทุกคนของโคตรเยอะ ของโคตรเยอะครับผม ก็แจกของใหม่หรือเปล่าวะ ดู pick lock เต็มไปหมดเลยเขาใช้ pick lock ไปทำอะไรอ่ะพี่ว่าหรือว่ามันจะมีอะไรที่แบบต้องใช้ pick lock หรือเปล่าวะ ยาครับผมตอนนี้เรามียา3กระปุกเต็มที่ฟึบไม่มีอะไรละ แล้วก็ไฟฉาย พี่ว่า pick lock ปล่อยปะ นี่ไงแสบตาเล่นไปดิ176เอาละครับผมใกล้จะถึงห้องมหาเทพซีกแล้ว177อ๋อพวกกล่องมันใช้ pick lock บ่อยขึ้นเว้ย178พี่ลืมแล้วว่าเอาจริงๆนะ ตอนนี้พี่ลืมแล้วว่ามันเล่นยังไงวะ เมื่อก่อนก็ยังได้อยู่นะ ตูไม่รู้ตูถือยาไว้ก่อน ใช่มันปรับใหม่โอ้โหกัมเบอร์นึกว่าจะไม่เจอเอ้ยแต่เจอคนละแบบเป็นไงล่ะพีซิกต่อยมาโอ้โหพีซิกต่อย กัมเบอร์แกคิดน้อยไปแล้ว นี่ไง ดูใช้เข็มทิศก็ได้ดีหว่าทุกคน เอาวะ แต่ถ้ามัวมองเข็มทิศแล้วเราจะหลงเอานะ เฮ้ย เอา เอาเฮ้ยโอ้โห มูหลงทางเลยทีนี้ โอ้โห มันต้องมีกระแทกเยอะเลยว่ะ เข็มทิศไม่ต้องแล้วตูมัวมองเข็มทิศทีนี้ตูก็หลงเลยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้คือหลงเลยอ่ะ โอ้โห เข็มทิศก็พาตูมั่วอีก <laughs> อย่าใช้เข็มทิศในท่อตูรู้แล้วมันจะดักทางตรงนู้นก่อนเลยฮะ เอาแค่นี้เองเหรอไม่มีกระโดดเหรอ แค่มุดทงมุดท่อเนี่ยนะ เมื่อกี้พี่หลงกับการใช้เข็มทิศมากเลยว่ะ คือมันจะบอกแค่จุดเฉพาะทางไปเว้ยมันไม่ได้ บอกจุดแบบว่าทีละนิดทีละหน่อย มันบอกรวมทีเดียวเลยอะ เกือบโดนเล่นแล้วไง เฮ้ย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  แอบบุด มาอะไรตอนนี้ โอ้โอ้โอ้ แอบบุดแอบบุดครับแอบบุดครับไปเถอะครับ อีกไหม แอบบุดไม่ใช่ตัวเดินไปแล้วมา ไม่นับนะ ถ้าตูตายตรงนี้ตูไม่นับนะ ขี้โกงนะเนี่ย ตูลืมแล้วห้องไหนแต่ตูมี เข็มทิศ อะไรวะกิกเกอร์เหรอ อะไรวะ187ไปเว้ย ลัสซี่มาเหรอ เอาวะ เดี๋ยวเจอพวกมา2ตัว หนาวเลยอันแน่ ห้องหลอกดูเบอ ห้องหลอกดูเหรอ ตูไม่กลัวหลงหรอกเว้ย ทีละหน่อย ใหญ่วะ <laughs> อุ้ยโอ้ย ลัสซี่มา ชิปละ ยาด่วนจี โอเค <laughs> ข้ามียาโว้ย ทางไหน ทางไหน ทางนู้นเหรอ โอเคโอเค ถูกทางเว้ย ของมีต้องใช้ ลงน้ำเสียด้วย ลงน้ำเสียด้วยสิ เข็มทิศอะมันบอกจุดที่แบบอยู่ตรงนู้นเลยอะมันไม่ได้บอกทีละช่องนะ วิ่งละตู โอ้โหวิ่งเลย วิ่งเลย รอก่อนใจเย็นๆ <laughs> แล้วเดี๋ยวก่อน โหใช้แบตเร็วมากเลยอะพอใช้ในน้ำอะโอเคทางนี้ ถูกไหมถูกต้อง ช่วยได้เยอะ195 196สุดแล้วเว้ย197ยังจะมาอีกเหรอ ลัสซี่ จะมาห้อง200เลยปะเนี่ย โอ้โห ตูนึกว่าจะมาถึงห้อง200เลยมั้ง อะไรของเขาวะ แล้วจะห้อง200แล้วตูยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ฟึบ โยนไปก่อน ไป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  เร็ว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 ไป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  วู้ฮู้ แล้วเราก็ไม่ได้เอาไฟฉายออกมาใช้เลย นี่แหละเติมถ่าน ถ่านไม่เติม <laughs> เล่นไปเรื่อยถ่านไม่เติม อายมาบ่อยนะแกเนี่ย ทางไหนวะ ทางนี้ฟึบ199 Let's go go to 200 วู้ มา พี่ลืมแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วโอ้โหโอ้โหมาเทปซิกมาแล้วครับมาเทปซิกมาแล้วครับดูบอ ย้ำว่าตอนนี้ต้องดูบอ โว้โห โอเคเจอกันอีกครั้ง ฉันลืมละต้องกระโดดใช่ไหม พอคนไม่ได้เล่นนานๆแล้วมันก็มีลืมบ้างนะฮะ ดึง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  <laughs> โอเค แล้วก็ทางโน้น ชิปละ ไม่ได้เล่นนานนะ <laughs> ถ้าตายขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มือยักษ์ ฟึบโอเค ยังได้อยู่โอ้โหได้เฟสเดียวเฟสแรกหลุมสองหลุมสองมา และ ไปทางไหนต่อ อันนี้เหมือนเขาจะปิดละ ทางนู้นเหมือนเขาจะปิดแล้วครับผม เราต้องไปทางนู้นให้ได้ โอ้โห ฟึบ คิดนานไม่ได้เลยนะ โอ้โหคิดนานไม่ได้เลยสิ ทำไมมันกระโดดสั้นยังวะ โอ้ ไปเว้ย ไม่ชินฮะกลับมาอีกครั้ง ยังไม่ถือว่าชินเท่าไหร่ โอ้โหตามหลังดูมาเลย แล้วก็แยกไปฝั่งนู้น อ้อมไปข้างหน้ามันฟึบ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 โอเค ดูทำเลก่อน ดูทำเลก่อน ใหญ่ซะเหลือเกินล่ะมาเรียบซิก ฟึบ โอเควู้ โอ้ แข็งเก่งมากครับไม่ได้มาเล่นนานไงทุกคนโอ้โหเก่งจัดครับผม เอาละเฟสท้ายรอบท้ายครับผม พี่จะลงไปทางนู้น ลงไปทางนู้นปึ๊บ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 โอเค ทางนี้ก่อน จะไปข้างๆนี้ยังไง ไปข้างๆนี้ต้องเดินผ่านนู่นปึ๊บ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  เอ้า ตูโดนเลยวะ โอ้ยนั่นมันแทงโอ้โห มาตายตอน200 โอ้ยไม่ได้มาเล่นนานเจอโหเส้นดำชุบได้ไหมชุบได้ไหมตอนนี้โอ้ยไม่น่าพลาดเลยโอเคครับผมทุกคนโอ้โหจบไปแล้วนะผมพี่มาถึงตรงนี้ไม่ได้เล่นนานนะมือแข็งแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งมันอะไรยังไงก็ไม่รู้ครับผมก็นั่นแหละถ้าใครไม่อยากผ่านตรงกัมเบอร์นะผมซึ่งตรงกัมเบอร์เนี่ยมันเล่นยากสำหรับพี่นะขนาดว่าพี่เคยทำแบบคลิปที่มีแบบแผนที่มาพี่ยังคิดว่าเฮ้ยมันยุ่งยากเลยครับผมในการเดินเนาะถ้าใครไม่อยากเจอก็ทะลุสวนแล้วก็โผล่มาตรงนี้เลยครับผมยังไงก็ไม่เจอกัมเบอร์แน่นอนครับผมก็โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม